สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพจน์ อานนท์แจงดราม่าพศเล่นหนังยังไม่ได้เอาพระมาแต่งกระเทยปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยสำหรับหอแต๋วแตกปังปุริเย่หนึ่งในจักรวาลภาพยนตร์หอแต๋วแตกของผู้กำกับคนดังพจน์ อานนท์ล่าสุดวันที่สามตุลาคมเจ้าตัวเปิดใจให้สัมภาษณ์ถามถึงดราม่าที่นิมนต์พศพระมหาไพวันมาเล่นหนังพศถ่ายเสร็จไปแล้วมันก็ดราม่าทุกเรื่องแหละเราก็เฉยๆพระท่านมาให้พรโรงแรมเจ๊แต๋วก็ให้น้ำมนต์คือไม่ได้มันเล่นแบบวีดไว้เขาเล่นเป็นพระทุกคนก็กราบพระแล้วพระก็ให้พรทุกคนรู้สึกยังไงที่มีดราม่าประเด็นนี้ประเทศเรากับเรื่องดราม่ารำคาญไม่ได้นะเคยชินมากกว่าเพราะมันดราม่ากันทุกเรื่องเราก็อยู่กับมันให้ได้เพราะมันไม่ได้มีดราม่ากับเราเรื่องเดียวมันดราม่าทุกเรื่องมุมมองเรื่องความเหมาะสมกับการเอาพระสงฆ์มาแสดงหนังมันอยู่ที่เจตนาเจตนาเราให้พระสงฆ์สอนธรรมะแต่คนส่วนใหญ่วัยรุ่นหรือใครที่ไม่ได้เข้าวัดก็มาดูหนังก็ได้ธรรมะกลับบ้านไปเราไม่ได้เอาพระสงฆ์มาแต่งเป็นกระเทยไม่ได้เอาพระสงฆ์มาเล่นเป็นเจ๊แต๋วพระสงฆ์ก็เป็นพระทุกคนก็กราบพระก็สอนว่าเราต้องทำดีคือเรารู้เพราะเราศาสนาพุทธเหมือนกัน character ของพศเป็นยังไง character ของพศเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นต้องไปดูในหนังเขาจะมีประโยคตลกตลกอยู่ประโยคนึงทำงานกับท่านก็สนุกท่านเป็นกันเองดีแต่พวกเราก็เคารพพระทุกคนก็นอบน้อมไหว้กราบไม่มีด่าท่านมีข้อแม้ในการมาร่วมงานไหมตอนแรกท่านจะไม่มาท่านบอกว่าไม่ว่างต้องเอาจนได้จนว่างให้ได้เปิดคิวรอเลยท่านมาวันไหนก็เอาตอนนั้นเลยในความรู้สึกเราเรื่องนี้ไม่มีท่านไม่ได้คือพระทุกคนก็เคยดูทีวีอยู่แล้วพอดีท่านดูท่านก็เอามาพูดในไลฟ์พอท่านพูดถึงหนังเราเราถึงออกไปพูดด้วยถ้าท่านไม่พูดเราก็คงไม่พูดถามว่าท่านมีข้อแนะนำอะไรไหมไม่มีนะตอนแรกเราจะไม่ให้พระใส่ชุด พี พี อี เพราะข่าวจริงมันมีพระใส่ตอนแรกจะให้ท่านใส่ท่านบอกว่าอย่าเลยแค่นี้ท่านก็โดนเยอะอยู่แล้วเราก็ได้พระมหาไพวันมาส่วนท่านพระมหาสมปองเคยเล่นหนังกับเราแล้วคือท่านมาสอนศาสนามากกว่าสอนคำดีๆขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ